สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เริ่มที่จะเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน 2568 นะครับ อีกไม่กี่วันก็เริ่มที่จะเข้าสู่ฤดูกาลมันปี 2569 นะครับ โดยทั่วไปฤดูกาลมันก็จะเริ่มตามปีงบประมาณนะครับ ก็คือตั้งแต่ตุลา 68 จนกระทั่งถึงกันยา 69 นี้ก็จะเป็นในส่วนของฤดูกาลช่วงปี 69 หรือว่าบางทีเราเรียก 68/69 นะครับ วันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาวิเคราะห์ในส่วนของทิศทางแนวโน้มราคามัน ซึ่งหลายๆท่านถามมานะครับในช่วง ฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปตามการคาดการณ์ก็คือ หน้าฝนเนี่ยจะหมดประมาณกลางเดือนตุลาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากนั้นซึ่งเป็นฤดูกาลมัน 69 แล้วเนี่ยราคาจะไปในทิศทางไหน บนปัจจัยต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดวันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นฝากไว้นะครับ ผู้ร่วมสนับสนุนอย่างเป็นทางการในส่วนของส.เกษตรนะครับก็คือฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ หลายๆท่านเอาไปทดลองใช้การันตีนะครับ ด้วยยอดสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก เอาไปทดลองใช้ได้ผลนะครับ กลับมาสั่งซื้อ แล้วก็ส.เกษตรวันหยุดก็มาจัดโปรโมชั่นทั้งปี 2568 ให้กับท่านผู้ชมที่เป็น FC นะครับ เอาไปทดลองใช้ซองละ 179 บาทนะครับ ปกติหน้าซองก็คือซองละ 500 บาทนะครับ ก็เอามาสัมมนาคุณให้กับท่านผู้ชมที่มีผู้ติดตามเข้าสู่แสนที่ 4 ไปด้วยกันนะครับ ก็คือซองละ 179 บาท ค่าส่ง 30 บาทนะครับ แต่ถ้าสั่งตั้งแต่ 5 ซองนะครับ สั่ง 5 ซองพิเศษนะครับ สั่ง 5 ซองเหลือแค่ 759 บาทนะครับย้ำนะครับท่านผู้ชมปกติซองละ 500 บาท สั่ง 5 ซองเหลือ 759 บาท หลายๆท่านเอาไปทดลองใช้ได้ 1 ซอง แล้วได้ผลดีก็กลับมาสั่งซื้ออีกนะครับ ก็สั่งซื้อเป็นจำนวนมาก 10 ซองเหลือแค่ 1,500 บาท ตกซองละ 150 บาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถสแกนไลน์สั่งซื้อหรือจะโทรมาสั่งซื้อจากเบอร์ข้างล่างได้ หรือท่านผู้ชมที่รับชมผ่าน เพจส.เกษตรวันหยุด Official ก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ย้ำใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับ ฉีดปุ๊บเขียวขึ้นมาทันตาเห็นภายใน 7 วันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดหรือว่าพืชไร่พืชสวนทุกชนิด ฝากไว้นะครับ1ซองฉีดได้ 5-10 ไร่นะครับ 5-10 ไร่ตกไร่ละไม่กี่บาทนะครับ ก็หารออกมาแล้วก็ฝากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าสถานการณ์ราคามันจะไปในทิศทางไหนในฤดูกาลปี 69 นะครับ สำหรับข้อมูลใหม่ที่เข้ามาล่าสุดนะครับ มีการสำรวจพื้นที่ผลิตมันสำปะหลังจากสมาคมที่เกี่ยวข้อง 4 สมาคมนะครับ พบว่าในฤดูกาลปี 69 ที่จะมาถึงเนี่ยซึ่งผลผลิตจะออกในช่วงปี 69 เนี่ยมันสำปะหลังหายไปประมาณ พื้นที่ปลูกหายไปประมาณ8กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผลผลิตจะหายไปเนื่องจากพื้นที่ปลูกลดลงนะครับเป็นจำนวนค่อนข้างจะเยอะสมมุติว่าปลูกล้านไร่เนี่ยหายไปประมาณเกือบแสนไร่นะครับก็ถือว่าลดไปเยอะซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลกระทบต่อราคามันนะครับเพราะว่าของมีน้อยแต่ว่าในขณะเดียวกันความต้องการก็ยังเยอะอยู่ความต้องการเยอะเกิดจากอะไรนะครับก็คือในส่วนของการส่งออกซึ่ง การส่งออกยังมีการ ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตามเป้าที่ตั้งไว้ก็คือ 7.5 ล้านตันน่าจะทะลุเป้าแน่นอนแล้วนะครับปีนี้เพราะฉะนั้นของมีน้อยนะครับพื้นที่ปลูกน้อยเพราะอะไรเพราะว่าในฤดูกาลปีที่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับมันเนี่ยปลูกปีนี้ขายปีหน้าช่วงที่ปลูกราคาถูกช่วงที่ขายราคาอาจจะแพงหรือช่วงที่ขายช่วงที่ปลูกราคาแพงช่วงขายอาจจะราคาถูกเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยราคามันถูกนะครับในช่วงที่ปลูกเนี่ยฤดูกาลปี 67/68 เนี่ยราคาถูกก็เลยให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะครับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่าอ้อยนะครับ ส่งผลทำให้พื้นที่ปลูกลดลงนะครับก็ทำให้หลายๆท่าน ที่ปลูกเนี่ย ลดพื้นที่ปลูกมันไปปลูกพืชชนิดอื่นนั่นแน่นอนนะครับส่งผลกระทบต่อปริมาณมันที่ออกนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีมันจะขายในช่วงฤดูกาลปี 68 ต่อเนื่อง 69 ก็คือพูดง่ายๆคือปี 69 นั่นแหละครับก็คือเป็นข่าวดีเป็นปัจจัยบวกก็คือปริมาณมันเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่าปีที่แล้วมันที่ออกสู่ท้องตลาดแล้วก็ปัจจัยที่ 2 ก็คือในเรื่องของการขยายตัวการส่งออกนะครับปีที่แล้วเนี่ยส่งออกทั่ว ทั้งตลอดปีเราส่งออกได้ประมาณ6ล้านตันนิดๆแต่ปีนี้ ผ่านไป 7-8 เดือนก็คือทะลุไป 6-7 ล้านตันแล้วนะเพราะฉะนั้นแน่นอนการส่งออกจะกลับไปใกล้เคียงกับปี 66 ซึ่งเป็นปีที่มันมีราคาแพงนะครับประกอบกับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของการนำเข้าปีนี้ยังไม่สามารถนำเข้ามันจากทางด้านกัมพูชาหรือว่าเขมรได้เนื่องจากสถานการณ์ชายแดนกัมพูชายังไม่คลี่คลายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัจจัยบวกแต่ปัจจัยลบตัวหนึ่งนะครับตอนนี้ที่เริ่มเห็นแล้วก็คือในเรื่องของ ราคาส่งออกนะครับถึงแม้ว่าจะส่งออกได้เยอะก็จริงแต่ว่าราคาแป้งมันสำปะหลังเนี่ยในช่วงเดือนนี้เริ่มที่จะมีถอยหลังลงมานิดนึงนะครับถอยหลังลงมา 10-20 สตางค์ก็อาจจะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลทำให้ราคายังไปต่อไม่ได้ไกลมากนักนะครับแต่ภาพรวมก็ยังมองว่าในฤดูกาลปี 69 เนี่ย ราคามันยังไงก็ดีกว่าปี 68 67 68 แน่นอนแล้วก็ที่สำคัญมัน 30% น่าจะมีโอกาสที่จะขายได้ในราคา3บาทอยู่นะครับยังตั้งเป้ามัน 30% ที่3บาทอยู่แล้วก็มัน 25% ยังมีโอกาสที่จะขายได้ที่2.50 บาทอยู่นะครับ ซึ่งก็ช่วงตั้งแต่หลังประมาณกลางตุลาคมเป็นต้นไปหมดฝนแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งของมันก็น่าจะเริ่มกลับมาแล้วก็ลานก็จะกลับมาซื้อมันรวมในราคาที่ ใกล้ที่จะแตะ2บาทอีกครั้งนะครับก็เป็นข้อมูลการวิเคราะห์นะครับจากในส่วนของการดูข้อมูลหลายๆส่วนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ